บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เสนอ
สวัสดีครับ สถานการณ์ที่อุดมการณ์คอมมิวนิสต์สามารถยึดครองอำนาจรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้น สอดคล้องกับความเชื่อที่ว่าถ้าประเทศประชาธิปไตยแห่งใดแห่งหนึ่ง หันไปใช้ระบบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์แล้ว ประเทศใกล้เคียงก็จะตกเป็นคอมมิวนิสต์ตามๆกันไปด้วย คล้ายกับการล้มต่อๆกันของเกมไพ่ต่อแต้ม ซึ่งมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่าโดมิโน ความเชื่อนี้จึงเรียกกันว่าทฤษฎีโดมิโน
Representatives of all eight SEATO nations weld the chain.
นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มาแล้ว ที่สงครามเย็นได้ดึงเอาประเทศไทยเข้าไปเกี่ยวพันกับการแข่งขันแผ่อิทธิพลของสองขั้วมหาอำนาจสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปฏิบัติการทางทหารดำเนินไปอย่างรุนแรงในภูมิภาคนี้ ชัยชนะของฝ่ายคอมมิวนิสต์ในเวียดนาม ลาว และกัมพูชา รวมทั้งปฏิบัติการของกองกำลังพรรคคอมมิวนิสต์มาลายา ล้วนสร้างความวิตกต่อฝ่ายโลกเสรี ว่าไทยจะตกเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ลำดับต่อไป ตามทฤษฎีโดมิโน อีกนานหลังจากนั้น เมื่อสงครามเย็นสิ้นสุดลงไปแล้วหลายปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รับสั่งกับข้าราชบริพารผู้หนึ่ง ใจความว่า เหตุที่โดมิโนมาหยุดที่เมืองไทย ก็เพราะสังคมเรานั้นยังเป็นสังคมที่ให้กันอยู่ ถึงวันนี้เป็นที่ประจักษ์โดยทั่วไปแล้วว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเป็นผู้นำและแบบอย่างของสังคมไทย ในการให้แก่ผู้ที่ขาดแคลน ตอน สิบเจ็ด ที่ได้มาเป็นพระราชินียังไม่มีความรู้อะไรเลย ก็ได้พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงดูแลสั่งสอนมาตลอดว่า สิ่งใดควรทำไม่ควรทำบ้าง ทรงสอนให้ข้าพเจ้ารู้จักว่า การที่จะเป็นพระราชินีของไทยจะต้องวางตนอย่างไรบ้าง และมีหน้าที่อย่างไรบ้าง ข้อสำคัญรับสั่งว่า ต้องเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของราษฎร ให้เขามีความสนิทสนม ที่ราษฎรจะออกปากเล่าความทุกข์ของเขาให้ฟังได้ พระราชกรณียกิจและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่กระจายกันอยู่ในท้องถิ่นห่างไกลทั่วประเทศ แม้จะมีชื่อเรียกและรูปแบบการดำเนินงานอยู่หลากหลาย แต่ทั้งหมดล้วนมีแนวทางคล้ายคลึงกัน คือการให้แก่ผู้ประสบทุกข์ นับตั้งแต่ให้ขวัญและความอบอุ่นใจ ให้โอกาสสู่งานและรายได้ควบคู่กับการให้ความรู้สู่คุณภาพชีวิต ให้ทางเลือกใหม่ๆในการประกอบอาชีพ และให้หนทางในการฟื้นฟูดูแลรักษาทรัพยากรไปพร้อมๆกัน เช่นนี้โดมิโนจึงมาหยุดที่ประเทศไทย
โดมิโนที่ล้มต่อๆกันมานั้นเกิดขึ้นจากแรงกระแทกต่อกันมาเป็นทอดๆและแม้ว่าการล้มของโดมิโนจะมาหยุดอยู่ที่ประเทศไทยก็ตามแต่แรงกระแทกจากโดมิโนตัวก่อนๆก็ย่อมส่งผลกระทบถึงประเทศไทยได้ไม่ลักษณะใดก็ลักษณะหนึ่ง แล้วในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สิ่งที่ผมได้กล่าวถึงนั้นก็เกิดขึ้นจริงๆและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างหนักในฐานะองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย องค์กรการกุศลที่มีอุดมการณ์ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างไม่จำกัดเชื้อชาติภาษา
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน